Face Shield ของ Permanent นะคะ มีให้เลือก 5 สีค่ะ ฟ้า Baby Blue นะคะ ชมพู Strawberry Pink ค่ะ เขียว Mint Green ค่ะ ส้ม Orange แล้วก็ม่วง Soft Purple ค่ะ นี่นะคะ สีใหม่ล่าสุดของ Head Frame นะคะ คือ Snowy White นะคะ ก็จะเป็นสีขาวเนื้อ matte นะคะ ขาวกำลังพอดีนะคะ คือเราใส่กับกาวที่ไม่ขาวจั๊วก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าสีมันจะกลืนๆนะคะ คือไม่อมเหลืองไปแล้วก็ไม่ได้ขาวมากเกินไปนะคะ คือ matte ได้สีสะอาดกำลังดีค่ะ 1 เซตนะคะ ประกอบด้วย Head Frame นะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็แผ่น shield นะคะ แผ่น shield คือแผ่นกันกระเด็นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะคะ เดี๋ยวจะลอกฟิล์มให้ดูนะคะ แผ่นใหญ่นะคะ 2 ชิ้น แล้วก็มินิ1ชิ้น ชิ้นมินินะคะ เอาไว้ปิดด้านบนของ cap ค่ะ แผ่น shield นะคะ จะเคลือบฟิล์มนะคะ 2 ด้าน กันเป็นรอยนะคะ เมื่อต้องการใช้ค่อยลอกออกนะคะ อันนี้นะคะ ลอกแผ่นฟิล์มนะคะ ลอกจากขอบด้านมุมนะคะ คราวนี้บางท่านลอกด้านเดียวนะคะ บางครั้งโรงงานก็ coat สีฟ้า2ด้านนะคะ บางครั้งก็ coat ฟ้าด้านหนึ่ง แล้วก็ใสด้านหนึ่ง มันก็จะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ เราลอกฟ้าออกมาแล้ว ยังไงต้องมี coat 2ด้านนะคะ พอลอก2ด้านครบนะคะ ก็จะใสนะคะ ต้องลอกออก2ด้านนะคะ เน้น ลอกออก2ด้านอย่างนี้นะคะ นี่จะใส่แจ๋วเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างเมื่อลอกแล้วนะคะ จะเห็นว่าใสมากนะคะ เพราะว่าเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะคะ คือวัสดุที่ทำเลนส์อันนี้ลอง test ความใสนะคะ อันนี้ยังไม่ได้มองผ่าน shield นะคะ มองผ่าน shield นะคะ มีความคมชัดเหมือนเดิม อันนี้ลอง test คุณสมบัติ anti-fog นะคะ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ มัวนะคะ ไม่มัวนะคะ การใส่แผ่น shield นะคะ ใส่แล้วจะเข้าล็อกแบบนี้นะคะ คือจะมีแกนตั้งนะคะ เอาไว้ล็อก แล้วก็แกนนอนนะคะ เอาไว้เข้าร่องนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ แกะฟิล์มนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนะคะ ถ้าแกะแล้วมันจะมองไม่ชัด คือจะมองไม่เห็นร่องเพราะมันใสไปหมดเลย ก็เลยใส่แบบยังไม่แกะ วิธีใส่แผ่นชิลนะคะ หงาย head frame ขึ้นนะคะ ใส่เข้าร่องนะคะ ดันให้สุด ดันให้สุดนะคะ แล้วก็เข้าสลักแนวตั้งนะคะ แล้วก็เข้ารู แนวนอนนะคะ แล้วก็เข้าแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จับให้เข้ารูแนวนอนก่อนนะคะ จับให้เข้ารูแนวนอน นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็แน่นแล้วค่ะ อันนี้ขอไม่ลอกฟิล์มนะคะ จะได้เห็นชัดนะคะ เพราะว่าลอกเสร็จแล้วมันจะใสมองไม่เห็นนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ไม่บุบบี้ ไม่เยิน ไม่หักงอ ไม่ย้วย การใส่แผ่น mini shield นะคะ แผ่น mini shield ให้เอาด้านที่โค้งเยอะนะคะ มาไว้ปลาย cap นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมี รอยบากนะคะ เนี่ยพอแกะฟิล์มแล้วมันจะไม่ค่อยเห็น นะคะ เอา ขาล่างนะคะ ใส่เข้าไปในร่อง นะคะ สองข้าง แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะแนบสนิทนะคะ ปิดหมด นี่นะคะ ประกอบเสร็จนะคะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ การทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ สามารถสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ อย่าทิ้งแอลกอฮอล์ไว้เป็นคราบนะคะ คือถ้าทิ้งให้มันแห้งหรือพ่นมากเกินไปอ่ะ มันจะเป็นคราบนะคะ มันก็จะไม่ใส ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แล้วก็สามารถ ล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยสบู่เหลวน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ทั้งชิ้นนะคะ เข้าตู้ UV ได้ค่ะ สำหรับน้ำยาฆ่าเชื้ออื่นๆนะคะ ก็ต้องดูตามคุณสมบัติของน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นๆนะคะ ว่า โดนพลาสติกได้ไหมนะคะ ทำปฏิกิริยากับโพลีคาร์บอเนตไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ค่ะ